ทำไมเพื่อนของดิฉันถึงไม่ได้รับเงินเกษียณนะคะคำถามจากหลังไมค์นะคะเขาบอกว่าเพื่อนอายุ 40 ปี แต่งงานได้ 5 ปีถือกรีนการ์ด 10 ปี สามีเสียชีวิตเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว อายุ 46 ปีไม่ได้เงินแม่หม้ายค่ะ เขาบอกต้องรอ 60 ค่ะ อยู่โอไฮโอ เขาบอกอายุแต่งงานน้อยผู้ชายมีลูกติด 2 คน 12 และ 15 เงินเลยไปได้ที่ลูกค่ะ จนอายุ 18 ปี คือกรณีนี้นะคะ อันดับแรกนะคะที่คุณไม่ได้นะคะ เพราะว่าอายุคุณนั้นยังไม่ถึงเกณฑ์ การที่คุณนั้นอายุแค่ 46 ปี สามีคุณเสียชีวิต คิดว่าจะได้เงินแม่หม้ายเลยมันไม่ได้เลยนะคะ คุณต้องรอถึงอายุ 60 หรือว่า 62 หรือว่า 65 ทั้งนี้มันขึ้นกับว่าตอนที่สามีของเขานะคะ ยื่นขอรับนะขอรับตอนอายุเท่าไหร่ แล้วในห่วงของอายุตั้งแต่ 46 เนี่ย 46 นับตั้งแต่วันนี้นะคะ จนไปถึงอายุ 60 หรือ 62 หรือ 65 นี่ต้องไม่แต่งงานใหม่ หากกรณีแต่งงานใหม่คุณจะไม่ได้นะคะ คุณจะไม่ได้สิทธิ์คุณจะเสียไปทันที และกรณีที่ลูกของเขาลูกติดของผู้ชายนะคะอายุ 12 ถึง 15 ปี ลูกติดนั้นได้ เพราะว่าเด็กนั้นนะคะขาดผู้อุปการะ ก็คือพ่อตายไม่มีผู้อุปการะแล้ว ดังนั้นเด็กจึงมีสิทธิ์ที่จะได้รับจนกว่าอายุเขาถึงจะถึง 16 หรือว่า 18 ปีนะคะ เด็กอาจจะไม่ได้รับถึง 18 นะคะ อาจจะถึง 16 แต่หากกรณีที่เพื่อนของคุณนะคะภรรยาคนใหม่เนี้ยนะคะเป็นคนดูแลและ take care เด็ก คุณเพื่อนของคุณก็จะได้ แต่กรณีนี้เชื่อนะคะว่าเพื่อนของคุณนั้นไม่ได้เป็นคนที่ดูแลเด็กสองคนนี้นะคะ ดังนั้นเงินก็เลยไปได้เฉพาะเด็กไม่ได้ผู้ดูแลนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ในหลายคนได้รู้ไว้นะคะว่า ไม่ใช่ว่าสามีตายปุ๊บแล้วคุณจะได้เงินเกษียณมันขึ้นกับอายุที่จะรับด้วย และต้องไม่แต่งงานใหม่หากแต่งงานใหม่ก็คือเสียสิทธิ์นะคะ ใครจะหาแฟนฝรั่งนะคะ แนะนำคัมภีร์หาแฟนฝรั่งคัมภีร์แชร์พิชิตใจฝรั่งต่างชาติ เขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเด็กก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะคะ